สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมงานเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรทรงครองราชย์ครบ60 ปี
วันที่ 18 พฤษภาคม 2555 เวลา 11:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา จากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนที่ประทับไปยังพระราชวังวินเซอร์ ทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรอง ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรทรงเป็นเจ้าภาพพระราชทานเลี้ยงพระกระยาหารกลางวันเป็นการส่วนพระองค์แด่พระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์ของประเทศต่างๆ โดยมีผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปตามถนนเดอะลองวอล์กเพื่อเข้าประตูคิงจอร์จที่ 4 พระราชวังวินเซอร์ ซึ่งบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเฝ้ารอรับเสด็จพระราชวงศ์จากประเทศต่างๆ รวมทั้งผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวแต่ละประเทศที่มาถ่ายภาพพระราชวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานรวม 26 ประเทศ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของราชสำนักสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วทรงพระดำเนินไปยังห้องแกรนด์เวสติบิวลซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 และเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระทรงรอรับพระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์ต่างประเทศรวม 46 พระองค์ ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ทั้งนี้พระราชวงศ์ไทยและอังกฤษมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาช้านานมีการเสด็จพระราชดำเนินเยือนระหว่างกันอย่างสม่ำเสมอ อาทิการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในปี 2503 และเป็นการส่วนพระองค์ในปี 2509 และสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ2ครั้งในปี 2515 และ 2539 นอกจากนั้นในงานพระราชพิธีสำคัญก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมงาน อาทิเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี วันที่ 9 มิถุนายน 2549 สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าชายแอนดรูดยุคแห่งยอร์กพระราชโอรสเป็นผู้แทนพระองค์มาทรงร่วมงานรวมถึงการทรงเชิญพระราชสารมาถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ส่วนในงานพระราชพิธีเสกสมรสของเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์กับแคทเธอรีนมิดเดิลตันวันที่ 29 เมษายน 2554 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมงานตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2และเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดยุคแห่งยอร์กแห่งสหราชอาณาจักรทรงเชิญพระราชสารจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรมาถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 สำหรับพิธีฉลองการครองราชย์ครบ 60 ปีของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปทรงร่วมในงานอันเป็นการกระชับสายสัมพันธ์ระหว่างพระราชวงศ์ตลอดจนประชาชนของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จากนั้นทรงมีพระปฏิสันถานกับสมาชิกพระราชวงศ์อังกฤษพระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์ที่ได้รับเชิญไปทรงร่วมงานเลี้ยงรับรอง ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินเข้ายัง Grand Reception Room เพื่อทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 และพระประมุขผู้แทนพระองค์พระประมุข แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังเซนต์จอร์จฮอลล์ในการเสวยพระกระยาหารกลางวันที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ทรงเป็นเจ้าภาพพระราชทานเลี้ยงเป็นการส่วนพระองค์แก่พระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์จากประเทศต่างๆ เวลา 15:45 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จพระราชดำเนินกลับจากการเสวยพระกระยาหารกลางวันพระราชทานถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนที่ประทับโดยมีข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงฝึกซ้อมกู่เจิงในเพลง Perfect อย่างละเอียดเพื่อทรงสร้างความคุ้นเคยกับเพลงกู่เจิงในแนวสมัยใหม่
วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาส ให้อาจารย์ฉางจิ้ง เฝ้าถวายการสอนและฝึกซ้อมกู่เจิงเป็นวันที่ 5 โดยทรงซ้อมเพลง Perfect ซึ่งเป็นเพลงที่อาจารย์ฉางจิ้งประพันธ์ขึ้น เพื่อเป็นหนึ่งในบทเพลงของการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 5 ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทยกลางเดือนสิงหาคมนี้ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระประสงค์ให้ประชาชนคนไทยให้ความสนใจและทราบว่าดนตรีกู่เจิงนั้นสามารถเล่นได้ทั้งเพลงโบราณและเพลงสมัยใหม่ จึงทรงตั้งพระทัยฝึกซ้อมเพลง Perfect เป็นพิเศษ เพื่อดึงดูดความสนใจจากคนรุ่นใหม่ ด้วยจังหวะที่เร็ว เร้าใจ และประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเคาะ สำหรับวันนี้อาจารย์ฉางจิ้งนำวิธีการสอนแบบดั้งเดิมของจีนมาใช้ โดยอาจารย์จะเล่นกู่เจิงทีละท่อน ให้ทรงทำตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลที่ได้นับว่าเป็นไปอย่างราบรื่น เนื่องจากสามารถสังเกตได้ทั้งโน้ต เสียง จังหวะและท่าทางของอาจารย์ได้อย่างละเอียด ทำให้จดจำได้ง่ายและถูกต้อง นอกจากนี้อาจารย์ฉางจิ้งยังถวายคำแนะนำให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงฟังเพลงสมัยใหม่มากขึ้น จะทำให้สามารถเข้าใจจังหวะและดนตรีได้ดีขึ้น เนื่องจากปัจจุบันทรงคุ้นเคยกับเพลงคลาสสิก จังหวะช้าๆสบายๆมาเป็นเวลานาน เมื่อต้องทรงกู่เจิงในเพลงสมัยใหม่ จึงต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยมากกว่าเดิม และสำหรับเพลงชุนเจียงฮวาเย่เย่ที่ทรงทำได้ดีแล้วนั้นยังคงต้องฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อก้าวขึ้นสู่มาตรฐานและความเป็นมืออาชีพในขั้นสูงต่อไป ตลอดจนเมื่อนำไปประสานพร้อมกับวงดุริยางค์ราชนาวี ก็จะทำให้การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 5 ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทย กลางเดือนสิงหาคมนี้ เปี่ยมไปด้วยความตระการตาและสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอน โทรทัศน์กรมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ 65 ณ สาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันที่ 18 พฤษภาคม 2555 เวลา 16:51 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จโดยรถยนต์ที่นั่ง จากโรงแรมที่ประทับเลอปาเล่เดลาเมดิเตอร์เรเน่ เมืองนีส ไปยังงานแสดงสินค้ามาเช่ดูฟิล์ม เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ 65 ณ ปาเล่เดเฟสติวัลเอเดคองเกร เมืองคาน สาธารณรัฐฝรั่งเศส ตามคำกราบทูลเชิญของกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ อธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออก พร้อมด้วยข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เฝ้ารับเสด็จ การนี้ทอดพระเนตรคูหาประเทศไทยที่มีผู้ประกอบการธุรกิจภาพยนตร์ไทย 7 ราย ได้นำผลงานภาพยนตร์ไทยไปเสนอขายในงาน อาทิ บริษัทไฟสตาร์โปรดักชั่นที่ประสบความสำเร็จในการผลิตภาพยนตร์ 3 มิติ และสามารถเปิดตลาดภาพยนตร์ไทยในประเทศใหม่ อาทิเวียดนาม อินเดีย พม่า กัมพูชา และบริษัท Oriental Eye จำกัด ได้นำภาพยนตร์เรื่องใหม่ Together วันที่รัก ภาพยนตร์แนวครอบครัวเป็นเรื่องราวของ 3 ครอบครัวที่มีวันที่ต่างไม่อยากจดจำไปนำเสนอสู่ตลาดต่างประเทศเป็นครั้งแรก โดยกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ดำเนินงานส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศ มีเป้าหมายเพิ่มอัตราการขยายตัวของรายได้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไม่ต่ำกว่า20%ต่อปี โดยจัดโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ ที่สำคัญเพื่อสร้างโอกาสทางการค้า ประชาสัมพันธ์ภาพรวมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทย เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในระดับสากล ที่ผ่านมาตลาดภาพยนตร์ไทยมีการส่งออกที่สามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการรับจ้าง outsourcing การบริการ production และ post production รวมทั้งบริการการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรคูหาของกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่มาร่วมประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยซึ่งการสนับสนุนให้เกิดการลงทุนด้านภาพยนตร์ในไทยนอกจากจะก่อให้เกิดการจ้างงานแล้วยังเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยผ่านสื่อภาพยนตร์รวมทั้งเกิดการเรียนรู้ด้านการผลิตภาพยนตร์เป็นการพัฒนาบุคลากรทางอ้อม ประเทศที่เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ยุโรป ญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลี และอเมริกา เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ 65 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-27 พฤษภาคม 2555 ภาพยนตร์ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นภาพยนตร์ที่ฉายเปิดเทศกาลคือภาพยนตร์เรื่อง Moonlight Kingdom ของเวส แอนเดอร์สันและมีผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับภาพยนตร์นักแสดงชั้นนำผู้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์จากทั่วโลกเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ